กดมิดเลยนะ โอ้โหโดนเขาแล้ว น่าจะมีไซส์เลยครับน่าจะมีไซส์ไปแล้วนะไปแล้ว มิดอีกแล้วนะโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วนะมีไซส์อีกแล้ว มีไซส์อีกแล้วมีไซส์แน่ครับ เอาจริงนะโอ้โหบรรโจแผงฤทธิ์จริงๆ บรรโจแผงฤทธิ์จริงๆ บรรโจแผงฤทธิ์จริงๆครับบรรโจแผงถอนถอน กดแล้วโดนอีกแล้วนะโดนอีกแล้ว ตื้ออีกแล้ว โอกาสที่สาม น่าจะมีนะ โอกาสที่สามน่าจะเป็นของเราบ้างนะครับก็เดินทางมาถึงจุดหมายเป็นที่เรียบร้อยครับเป็นหมายมหาชนอีกหมายหนึ่งครับนี่ฮะ นี่ครับแต่เราจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ หมายนี้ก็ เป็นหมายมหาชนครับ แต่ส่วนใหญ่ผู้คนก็จะอยู่แถบๆนู้นนะฮะเดี๋ยวผมว่าจะนั่งแถวๆนี้ครับ เดี๋ยวขอจัดเตรียมอุปกรณ์สักแป๊บนึงครับเจอกันครับ ครับสำหรับเหยื่อที่เราจะใช้วันนี้ก็นี่ครับ บันโจฮะ นี่ครับบันโจก็ไม่ต้องหา สูตรผสมให้ยุ่งยากครับ ฉีกซอง ฉีกซองใช้ได้เลยครับ เอามาใส่ลงไป ใส่ลงไป ไม่ต้องกังวลเรื่องสูตรครับไม่มีหนึ่งสองสามครับ บันโจเพียวๆเลยครับใส่ไปครับ โอ้หอมมากครับ สูตรใหม่เขาหอมมากครับ ตามด้วยน้ำครับ คนครับคน อือหือ เหยื่อก็หอมมากครับนุ่ม ต้องการ นิ่มต้องการเหลวต้องการปั้นเม็ดเหยื่อบรรโจตัวเดียวทำได้หมดครับ อยู่ที่เราต้องการฮะถ้าอยากนิ่มก็ใส่น้ำเยอะครับ อยากปั้นเม็ดก็ใส่น้ำพอดีพอดีครับอยากร่วนๆก็ ใส่น้ำน้อยๆครับเรียบร้อยครับเสร็จแล้วครับ นี่ครับอือหือเหยื่อก็จะเป็นสวยๆดีฮะเนี่ยเป็นสายๆฮะ ไปครับพร้อมแล้วครับ ตกปลาครับ ครับก็สวัสดีนะนะนักตกปลาและ เอฟ ซี POK Fishing ทุกท่านนะครับมาเจอเจอกันอีกหนึ่งทริปครับกับการตกปลาหมายธรรมชาติครับนะนะ วันนี้พานานาออกมาอยู่อย่างคลองส้มฮะ จุดนี้ก็ไม่เคยฮะปกติเราจะนั่งอยู่ฝั่งนู้นนะ ต้นกระปูใหญ่ฮะด้านหลังเราโน่นครับ วันนี้เราข้ามมาอีกฝั่งฮะ ว่าวันนี้เรามานั่งฝั่งนี้จะมีตัวเข้ากินไหมครับ ครับวันนี้เราก็จะตกด้วยระยะ สามหกฮะตกเป็น ไม้ตายตะกั่วเบาสองตะขอครับสายเมนที่ใช้ก็ สองจุดห้า ฮะชิงหน้า หนึ่งจุดห้า ครับตะขอ ศูนย์จุดแปด ครับสองขอ เหยื่อก็ตัวเดิมครับนี่ฮะบันโจครับ ผสมเสร็จเรียบร้อยครับอ่อยแล้วครับนะนะ ไปครับ พร้อมแล้วก็ไปจับจีบบีบตูดไม้แรกกันครับ ตกปลาครับ ไปครับพร้อมแล้วไม้ตายตะกั่วเบาสองตะขอ ไป มาลงน้ำไป มาลุ้นครับนะนะว่าวันนี้เราจะหมานไหมครับ โอ้โหนะยกสุดดอกแล้วครับมัวแต่เพลินทำอะไรก็ไม่รู้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วไป อืม กินไวเลยนะกินไวนะ กดมิดเลยนะ โอ้โหโดนเขาแล้ว น่าจะมีไซส์เลยครับน่าจะมีไซส์ไปแล้วครับนะไปแล้วไปแล้วหลังไว้ก่อนหลังไว้ก่อน หลังไว้ก่อนหลังไว้ก่อน หลังไว้ก่อน น่าจะมีไซส์ด้วยครับเซฟก็พันครับ เซฟพันอะไรเนี่ย เซฟก็พันอะไรเนี่ยน่าจะมีไซส์ด้วยครับหลังไว้ก่อนหลังไว้ก่อนแม่มันไปครับแม่มันไป โอ้โหเต็มแรกก็เอาเลยนะ หลังไว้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 ครับหลังไว้หลังไว้ก่อน ไม่อยากปล่อยครับข้างหน้าน่าจะมีต่อครับ โอ้โหขาด โอ้โหไม่น่าเลย โอ้ย เซฟก็พันอะไรไม่รู้ครับ โอ้ขาดกลางเลยครับ ขาดกลางเลยนะนะ โอ้นี่สีก็อะไรไม่รู้อะ โอ้เสียดายครับแต้มแรกก็ มีไซส์เลยครับ โอ้ไม่ทันได้เห็นด้วยเนี่ยขาดกลาง เส้นเลยครับอือโอ้ยเอาใหม่ครับนะเอาใหม่ ไปครับมานะพร้อมแล้วครับโอ้โหเสียเวลาไปพักนะฮะขึ้นสายใหม่ครับ เปลี่ยนชิงหน้าแล้วเป็นแปดปอนด์นะฮะที่แรกใช้หกปอนด์นะหนึ่งจุดห้าครับเปลี่ยนเป็น สองจุดศูนย์ เลยครับ มา โอ้โหไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันมีอะไรฮะมันขาดกลางครับเมื่อกี้เนี่ยมันไม่ได้ขาด ชิ่งนะครับมันขาดกลาง กลางเมนเลยครับ ไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันมีตอหรือมันมีอะไร มา เดี๋ยวมาลุ้นครับ ว่าเราจะมีโอกาสครั้งที่สองไหม เหยื่อบรรโจช่วยหน่อยนะเหยื่อบรรโจ เรียกมาใหม่นะเรียกมาใหม่ นะครับ พร้อมแล้วครับนะลุยเออไม่ ไป ลุยครับลุย โอ้ เสียดายครับเสียดายมาก แต้มแรกหลุดซะแล้ว จะเป็นยังไงเนี่ยแต้มแรกเราหลุดซะแล้ว จะมีผลไหม ไม่น่ามีผลน่า แต่ว่าจะมีโอกาสอีกไหม มิดอีกแล้วนะโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วนะมีไซส์อีกแล้ว มีไซส์อีกแล้วมีไซส์แน่ครับ เอาจริงอะโอ้โห มันโจแผงฤทธิ์จริงๆ มันโจแผงฤทธิ์จริง มันโจแผงฤทธิ์จริงๆครับมันโจแผงฤทธิ์จริงไปแล้วครับนะไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วครับนะไปแล้วไปแล้วครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเข้าที่เดิมอีกใจเย็นใจเย็น ขอโอกาสสู้หน่อยขอโอกาสสู้หน่อย ขอโอกาสสู้หน่อย ขอให้เราสู้มั่งขอให้เรามีโอกาสสู้หน่อย โอ้โหขาด โอ้ย ขาดอีกแล้วครับ โอ้โหผมว่าผมไม่ลังแล้วนะ โอ้ย โอ้ยใจสั่นตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลยครับ โอ้ยอะไรจะขนาดนั้นซ้ำซากแล้วซ้ำซากอีก เราอยู่ในดงอะไรเนี่ย มา มาดูครั้งที่สามที่จะเอายังไงกับเรา มาดูครั้งที่สามที่ว่า จะเอายังไงกับเรา ไป อือหือขาด ขาดชิ่งหน้าครับเมื่อกี้ เสียดายเสียดาย ผมไปลังมันนิดนึงไม่อยากปล่อยวิ่งครับเพราะว่ารู้อยู่ว่าตรงนี้มันมีตอครับบริเวณข้างหน้าตรงใกล้ๆสะพานมันมีตออยู่ ก็เลยไม่อยากให้มันวิ่งไปทางนู้นมากครับ เลยลังๆไว้ โอ้เสียดายครับ ถอนถอน กดแล้วโดนอีกแล้วมาโดนอีกแล้ว ตื้ออีกแล้ว โอกาสที่สาม น่าจะมีนะ โอกาสที่สามน่าจะเป็นของเราบ้างนะ โอกาสที่สามน่าจะมีของเราบ้างนะ น่าจะเป็นของเราบ้างนะ น่าจะเป็นของเราบ้างนะยังอยู่ไหมยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม ยังอยู่ไหม ยังอยู่ไหม ยังอยู่ยังอยู่ตั้งคันไว้ ตั้งคันไว้ ตั้งคันไว้ตั้งคันไว้ ตั้งคันไว้ ตั้งคันไว้ ตั้งคันไว้ครับ ตั้งคันไว้ครับ ตั้งคันไว้ครับตั้งคันไว้ครับตั้งคันไว้ครับตั้งคันสู้ครับ ตั้งคันสู้ครับ ตั้งคันสู้ครับ เบาไอ้หนุ่มเบา เบาตั้งคันสู้ไว้ ตั้งคันสู้ ผมมีโอกาสหน่อยเถอะ เบาเบา เบา เบาเบา เบาทางนู้นปลา ปลา เบาเบา ตั้งคันสู้ไว้ตั้งคันสู้ ตั้งคันสู้ครับ ตั้งคันสู้มัน ตั้งคันสู้ตั้งคันสู้ ไม่ไหวครับต้องปล่อยยอมมันหน่อย ตั้งคันสู้ไว้ ตั้งคันตั้งคันสู้ หกเฮดนะแข็งไปหน่อยครับ แต่น่าจะสู้ได้ แต่ก็น่าจะสู้ได้ครับ ไม่รู้อะไรครับ ยังไม่เห็นเลยครับเห็นแต่ดีดน้ำจึงเดียว ไม่รู้อะไรครับ ไม่รู้อะไรครับ ไม่รู้อะไรครับน่าจะเกือบยอมแล้วนะ ไม่รู้อะไรครับ ไม่รู้อะไรครับ ไม่รู้อะไรครับนะนะ ยังไม่เห็นครับโอ้โหเห็นแล้วเห็นแล้วน่าจะเป็นนวลจันทร์ครับ อ้าวยอมไหม ยอมไหมยอมไหม ปลาปลา ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น อ้าวน่าจะยอมเราแล้ว น่าจะยอมเรา ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น มานี่มานี่มานี่ ยอมไหมยอมไหม ยอมแล้วครับ น่าจะยอม ยอมไหมยอมไหม น่าจะยอม น่าจะยอม ยังยังยัง ยังยังยัง ยังเข้ามานี่ เข้ามานี่ซะดีๆเข้ามานี่ซะดีๆเอาละเรียบร้อยครับ โอ้ย มาแล้วครับนะนะ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวให้ดูตัวครับเดี๋ยวให้ดูตัวครับ โอ้โหครับนะ ใสงามเลยครับ ใสงามๆเลย เต็มปากครับ ยังไงยังไง จกเหงือกโอ้โห ขอจกเหงือกหน่อยนะ ขอจกเหงือกหน่อยนะ จกเหงือกหน่อยนะ เอาละเรียบร้อย นี่ครับนะนะ นวลจันทร์ใสงามๆครับ สายนี้ต้องมีสองโลครับ นี่ครับนะนะฝากไว้ด้วยครับ อยากได้ตัวโตๆต้องบรรโจครับนี่ครับ หมายธรรมชาตินี่ของเขาเลยครับนี่ครับ อ่ามันมาแล้วครับนะนะ ไปลงน้ำไป มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ยเอา ก่อนเดียวก็ก่อนเดียวเอา เอาแล้วเอาแล้วมีการแล้วมีการแล้ว กดกดกด ต่อไหมต่อไหม ต่อไหมต่อไหม ถอนอือ โอ้ย ถอนออกมาคอครับ โอ้รออยู่นาน ทำไมครับ ไปครับ มันไหนมันเงียบไงมันรู้ไปซี่มามา กดมิดเลยครับโดนนี่ครับมาครับ มาแล้วมาแล้ว โอ้โห หายไปนานมากครับ มาอีกแต้มที่สองครับ โอ้ชั่วโมงเต็มๆครับ สร้อยนกเขาครับใสงามๆอยู่ครับ ไอ้แต้มสองมาแล้ว สองมาแล้ว นี่ครับ นี่เรามีเพื่อนตกครับ เต้มานั่งอยู่ข้างเราตรงนี้ครับ เงียบเหมือนกันเลยครับ มีไหลลงมีไหลลงครึ่งข้อนะ มีไหลลงครึ่งข้อไงต่อไงต่อต่อไหม ต่อไหมต่อไหม กดมิดเลยครับมิดเลยนะ อ้าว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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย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  อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย นานๆมาอะไรเนี่ยอะไร ขาวๆโอ้น่าจะเป็นกำมัง น่าจะเป็นกำมังใหญ่ครับ ขาวๆแม่ขาวๆมีสู้มีเถียงมีเถียง อะไรเนี่ยอะไรทิ้งเถียงโอ้ โอ้ ตะโกกครับตะโกก ไม่ใช่กำมังตะโกก ปั๊บเรียบร้อยครับ ตะโกกสายงามครับ กดสุดดอกให้ตะโกกสายงามนั่นนะ สักครู่นะครับนี่ครับ เกาะหางเกาะหัวมาเลย นี่ครับตะโกกไซนี่ครับ ไอ้ แม่นานๆมา แต่สวยๆครับ
We just got to keep it rolling. There's no time to be wasting. I'd just rather move it along. Got both feet.
ครับก็หมดเวลาตกปลาของเราแล้วครับนะนะ เตอไม่ไหวครับ พอได้แต้มสามมาก็ เงียบหายไปเลยครับ รวมๆสองชั่วโมงครับสองชั่วโมงครึ่งน่าจะมีด้วยครับ ครับสรุปผลงานปลารวมก็ อย่างที่นานาชมคลิปเลยครับ เช้าเรามาเข้าหมายก็ จัดเตรียมอุปกรณ์เสร็จอะไรเสร็จก็ แปดโมงครึ่งครับได้ตกฮะ ยังไม่ทันจะตั้งหลักเลยครับ ปลาตัวแรกก็เข้ากินเลยฮะโอ้โหเสียดายครับ เสียดายมากครับตัวแรกแล้วก็ พอ ตัวแรกขาดไป ประกอบชุดใหม่ขึ้นมาฮะ ก็ลงไปแป๊บเดียวฮะเอาเรื่องอีกครับ แต่ตัวที่สองอ่ะผมล้างมันไว้ฮะไม่อยากให้มันเข้าไปเพราะเพราะว่าด้านนั้นมันจะมีตอเยอะครับ ล้างมันไว้ฮะสรุปว่าขาดอีกครับ ขาดสายหน้าครับอือเสียดายมากครับแต้มสามครับเข้ามากินอีกรอบนึงครับรอบที่สามฮะเราได้ตัวฮะเป็นนวลจันทร์นะ นี่ครับ นี่เลยครับนี่เลยครับครับโอ้โหโอ้โห โอ้โหนี่ครับนะนะโอ้โห นวลจันทร์ไซส์สวยเลยครับนี่ครับ น่าจะมีสองโลครับตัวนี้ โอ้โหสายได้ปลามาสามแต้มครับว้า เปียกหมดแล้วเธอดิ้นจังเลย ครับนะนะพอเราได้แต้มที่หนึ่งแต่เป็นตัวที่สามครับ ปลาก็เงียบเลยฮะ ชั่วโมงตัวครับ แล้วก็ พอได้ปลาสร้อยมาอีกตัวนึงก็หายไปอีกพักนึงครับ แล้วก็ได้ตะโกมาแต้มสุดท้ายฮะแต้มที่สามก็เงียบไปเลยครับสองชั่วโมงกว่าครับ ฝากถึงหน้าๆที่ เข้ามารับชมใหม่นะครับยังไงก็ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยก็ดีฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆฮะ โอกาสหน้าเราจะไปที่ไหนจะมาเล่าให้ฟังอีกทีครับนะนะ สำหรับวันนี้ขอให้นาๆทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ อยากได้ปลาตัวโตๆต้องบรรโจครับนะนะ
You getting better, we, we getting better this time. My love, can we drop this? Our time can't pass us by. This bond makes us stronger, just to be together.